สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปไหนมาไหน <coughs> หมอม้อยกันทุกหน่อยทุกคน พบเจอเจอกันในตอนเช้าก่อนที่จะไปไหนมาไหนเหมือนเดิมนะคะเป็นปกติกิจวัตรประจำวันของยายบล เนาะมารายงานตัวทักทายกับ เอฟ ซี สุขสุขคนสะก่อน ก่อนสิไปใส่มาใส่กระไดเนาะไปใส่ล่ะ ลงหน้าคือเก่าล่ะทุกคน ก็จะไปลุยน้ำเหมือนเดิม มาเร็วง่ายดอกพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งคิดว่านะ คงประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า น้ำเขาหมู่หมู่ว่านนี่เพิ่งได้สูบกับตอนประมาณ ห้าโมงหกโมงแรง ห้าโมงหกโมงเย็นเพราะว่าอันเครื่องสูบโคโบต้า มันห่าง มันห่างวันนี้เพิ่งก็เลยถอดมาซ่อม ถ้ากันนั้น เข็นรถขึ้นมาซ่อมอยู่ เบิดมือจนว่าค่ำ ไปซื้ออะไรอยู่ชุมพวง ไปยายนวลไปซื้ออะไรชุมพวงมาก็มาพากันมา ม่างออก ม่างออกซ่อมยายบนกับยายซานกับพากันตัดหญ้าเมื่อวานนี่ ตอนนี้พอข้าวแรงมาฝนตก ฝนตกช่วงประมาณหาหกโมงแรงนี่ล่ะ ก็ตกแห้งอยู่แต่แห่งบ่ตกโดนทุกคน ตกแต่บ่ตกโดน แต่ก็ได้น้ำตื้มน้อยๆอยู่ล่ะก็ได้น้ำตื้มกันอยู่ล่ะพูดถึงว่านะนะ ก็ดีก็บ่ตก อันนี้มื้อนี้ก็จะไปอีกคือเก่าล่ะ ก็จะพากันไป ตัดหญ้ากันแท้คือเก่าล่ะทุกคน ชีวิตลุยๆในช่วงนี้ยังสิล่ะยามสำบายก็สำบายแห้งคันยามลำบากก็ลำบากแน่ก็บ่ถือว่า ก็บ่ถือว่าลำบาก มากมายไกลกองอหย่างนะก็คือมันเป็น ชีวิตของเราชาวนาเนาะก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ห่อข้าวห่อน้ำไปกินตำบักหุ่งบักหอยอยุทงยุทาพุ่นละ ก็บ่ได้ อิหยังมากมายดอก ก็สิกินกาแฟก็สิเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้า เตรียมแนวอยู่ในกินออกไปทงพี่น้อง มื้ออื่น เดี๋ยวเบิ่งว่าน้ำถ้าน้ำมันขึ้นสูง ก็อัน เจียตีนกันแท้แล้วก็จะเอาสูบหน่อยนี่ไปถ้อยขึ้น ไปถ้อยขึ้นขึ้นไปทั้งเทิง เพราะว่ามัน หน้ามัน มันจะเริ่มลงสีนบ่เฮาเนี่ยสูบใส่ใส่ไฮต่ำนี่ วันนี้เฮาก็สิถอนจากไฮต่ำขึ้นไปทั้งเทิงสินะมันบ่แม่นเฮา บ่แม่นเฮาสูบจากไฮเทิงแล้วแล่นลงมาข้างล่างมันบ่ใช่ น้ำมันอยู่ทางใต้ น้ำอยู่ทางใต้เฮาสูบขึ้นทางเทิงบัดนี้พี่น้องมันก็เลยยาก บ่มีเวลาคุยหอดกับผู้บ่าว <laughs> ผู้ใหญ่ พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่ประเทศอิหยังก่อน บัตรบัตร เราซื้อพ่อใหญ่มิกิวมิกิว ซื้อมิกิว แล้วก็พยายาม ส่งอันนั้นอันนี้มาให้เบิ่งเด้แต่ว่า แต่ว่าไอ้ เพิ่นผู้อันยูเคโลนเมงนั่นโลนเมงนั่น ถึงเวลาโทรอันนั้นถึงเวลาแชทถึงเวลาโทรเขามีเวลาเนาะเราเฮ็ดงานเนาะบัดนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่มิกิวแล้วเฮ็ดหยังมาติพ่อใหญ่มิกิวนี่ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษพะนะ แต่เราก็อังกฤษเก่งเด้ เว้าอังกฤษเก่ง ก็บ่รู้คือกันล่ะ อืมโอ้หนวดเขา ไว้หนวดไว้เขา หนวดแซมบักง่าไหมพี่น้องถึงขาวถึงดำหนวดเนาะ เขาบ่แม่นหนวดเขาถึงหนวดถึงเขาแต่หน้าตาหล่อๆนี่ ว่านเพิ่นกำลัง อัน ออกกำลังกาย อยู่ฟิตเนส ก็สิอยากโชว์ล่ะอืมโทรมาให้ฉันโทรหาอยู่แนว โทรโทรมาใส่แบบ ใส่กางเกงเขาเอิ้นหยังเกงในแต่เป็นเป็นแบบ รูปเนาะพวก ใส่ออกกำลังกายอ่ะ อืมเสื้อก็ใส่โชว์กล้ามโชว์หยังก็ออกกำลังกายปั่นจักรยานนั่นน่ะ ฉันอยู่ฟิตเนส ถ่ายเขาเบิ่ง คุยไปซะละพี่น้อง แต่ว่า ยืนหนึ่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่โลดนั่นล่ะ พ่อใหญ่โลดเสมอต้นเสมอปลายดีแล้ว คนอื่นก็ปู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 ดอก ช่วงงานอย่างงานจังซี่ก็สิบ่มีเวลามาเม้าม้อยเรื่อง มาเว้าพื้นเรื่องผู้บ่าวปานใด <laughs> รายงาน รายงาน นำเสนอชีวิตบ้านๆเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเฮาซะก่อน สิเฮ็ดตัวนี้แล้วๆก็สิ สิ้นเดือน ก็สิเหลืออยู่ละประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ ก็จะลุยเฮ็ด ของลงทานพี่น้องนี่บ่สิเฮ็ดลุยเฮ็ดของลงทาน เฮ็ดของไปเฮ็ดลงทาน ไอ้ออกพรรษากฐินนำเพิ่น อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพโคมไฟแล้วเป็นเจ้าภาพโคมไฟให้เพิ่นแล้ว ก็เหลือแต่พวกอาหารการกินก็ไปเฮ็ดลงทานนั่น มื้อนี้บ่มีอาหารว่าง กินกาแฟเพียวๆเลย เสียงโรงเรียน ไปยังไงมาจังไดเนาะทุกคนเอ้ย ไอ้พวกเบิ่งข่าวเบิ่งข่าว ติดตามเพื่อนๆที่อยู่ภูเก็ต ช่วงนี้ภูเก็ตอันตรายหลายทุกคน สิบอกเลยว่าช่วงนี้ภูเก็ตอันตรายแฮง มีฮอดโจรมีฮอดฝรั่งปนกัน มีฮอดฝรั่งปนกันมีไปทั่ว อยู่ยาก ประเทศไทยสังคมไทยอยู่ยาก บ่แม่นตั้งแต่ประเทศไทยดอกทั่วโลกล่ะพูดถึงมานะ เขาก็อันใดหลีกเลี่ยงได้เขาก็หลีกเลี่ยงล่ะทุกคน เขาหน้าปลาแล้ว เดี๋ยวบนสิไปจังใดมาจังใดก็เดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงอีกประมาณบ่หลายเดือนหรอกเนาะ เดือนนี้ก็กันยา สิเบิดละตุลาพฤศจิกาธันวา ถ้าพ่อใหญ่เหม่งรุ่นเหม่งมา ก็สิไป ก็สิได้ไปหากันก็สิ ไปเที่ยวไปหยังก็เดี๋ยวจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงอันนี้คือ เฮาแพลนไว้ในใจเฮาแพลนไว้ เดี๋ยวว่าจะไปยังใดมายังใดจังซี่น่ะทุกคน เอาสำนันก่อนเด้อพี่น้อง ยายบลไป เตรียมเตรียมของเตรียมตัวเตรียมนู่นนี่นั่นเตรียมสิออกหน้าก่อน